สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พอดีวันนี้จะทำทำอะไรนะ
เค กิมบับ
คิมบับเป็นอาหารประเทศอะไรลูก
เอ่อเกาหลี
อ๋อเป็นอาหารเกาหลีนะคะ วันนี้นะจะทำคิมบับ
ค่ะเพราะว่าวิราไม่ชอบกินเอ่อ raw fish
เออพี่ดำไม่ชอบกินของดิบนะ ก็เลยเนี่ยแบบก็
ก็ แม่บอกจะทำกิมบับ
อาจะทำคิมบับ โอเค คิมบับมีอะไรบ้างเนี่ยโชว์อ่ะเนี่ย
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือปูอัดนะคะ ค่ะ แล้วก็มีแครอทเนาะค่ะ มีแครอท
อันนี้ค่ะ
แล้วก็มีแฮม ค่ะ แล้วก็มี
สุ
ซูกินี
กินี่ มี pepper ก็
ค่ะ แล้ว ค่ะ
cucumber ค่ะ
อ่านี่นี่นี่เป็นแตงกวานะคะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นพริกหยวกเนาะของเรานะคะ
นี่
ค่ะโอเค
ค่ะ ลืมบอกอันนี้ก็เป็นเอ่อ seaweed ซูชิค่ะฉันเปิด new เปิดแล้วนะ
เออก็คือแผ่นห่อซูชิอะนะคะ
ค่ะ
แต่ก็คือโอเค อาหารเกาหลีเขาก็จะใช้แบบนี้เหมือนกัน โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ ผักของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะหลากสีนิดนึงค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปผัดก่อนนะคะ เป็นผักของเราผัดสุกแล้วนะคะ แล้วนี่เป็นข้าวค่ะ เดี๋ยวจะห่อแล้วนะ คิมบับของเราหน้าตาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สวยนะค่ะ
กิมบับค่ะ คลองยิลบิดา <laughs>
ชิมสิอร่อยไหม
โอเคค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
โถหนูค่ะ หนูก็ใช้มือค่ะ ลูกไม่ต้องใช้ตะเกียบหรอก ตะเกียบมันหนีบยาก ว้าว
อืม
อร่อยใช่ไหมลูก สุดยอด